วัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจ้านาย วันนี้เจ้านายแต่งตัวทำอะไรครับผมคุณสุ
ถ่าย เอ็ม วี ค่ะ
เอ็ม วี เพลงอะไรครับ
เทิงหมาเทิงคิดฮอดจ้า cover
ทั้งบ่าวทั้งคลิปฮอดนะครับ เรามาที่ภูผาม่านฮะบรรยากาศ
cover ค่ะ ของน้องหมิว
cover น้องหมิวนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศครับผม
ลืมเอาสเปรย์มา
มันก็ลืมเป็นประจำอยู่แล้วไม่เป็นไร
ให้ผมก่อน ทำผมแป๊บนึง ร้อนนะไม่งั้นได้ร้อน ขออนุญาตนะคะ
ไม่เดี๋ยวเข้าไปถ่ายข้างในเลยทำด้วยได้จบคลิป เราถ่ายคลิปดูคุณสุ ทำผมเองนะครับผมไม่มีช่าง ช่างก็ มีช่างก็สะดวกแต่ไม่มีช่างทำเองตลอด ไม่มีช่าง
ช่างเราไม่ได้ยากหรอกเราแป๊บเดียวก็เสร็จครับ
เหรอครับผม เสียงนางเอกออมแอมอยู่ข้างหลังนะ
หน้าทำไมมันจัง มัน หน้ามัน
โอเคครับผมบรรยากาศแล้วแต่ดูคุณสุแต่งตัวไปแล้วกันแฟนคลับ เอฟ ซี ถ่ายผมเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศข้างนอกก่อนนะ เป็นไงบรรยากาศวิวจุสิของเสี่ยอาร์มนะ เป็นผู้ ดำเนินการถ่ายทำ ภูผาม่านผมก็มาครั้งแรกครับผม เนี่ย เนี่ยนะปุ๊บนะฮะ โน่นนะ ซุ้มโน้นนะเสี่ยอาร์มอยู่รอ นัดบ่ายสามเรามาตั้งแต่ถึงบ่ายโมงกว่า เพื่อมาแต่งตัวนะฮะแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผมมีบรรยากาศนะฮะ ภูผาม่าน cover น้องหมิว นี่บรรยากาศ สวยฮะผม ภูเขา บรรยากาศทั่วไป ดูคุณสุแต่งตัวครับผม แก้วนามาครับผม แต่งตัวเองทำอะไรเองครับคุณสุเก่งหลายอย่าง ทำเองหมด ตั้งแต่อยู่วงเสียงอีสานก็ทำเองหมด
ขอแอร์หน่อย ร้อน
ปิดนะครับแฟนคลับนะนี่บรรยากาศ รถที่มา รถที่มา พักผ่อนนะเขาหากินการกิน ทำอาหารกิน บรรยากาศทั่วไป อ่าแล้วครับผม มาเจอคุณสุสายใหญ่นะฮะ แต่งบรรยากาศ สวัสดีครับคุณสุครับ
ค่ะ
เป็นไงคะเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
เหรอ อ๋อ สวยเลยนะครับแฟนคลับ ทำเองหมดทุกอย่าง ประหยัด <laughs> <laughs> สยัดแต่งตัวเองอะไรเอง
เลยบอกสร้างเพราะว่าเพราะว่างาน งานงานแบบ
อ่า
เร่งด่วน
เหรอ อืม บรรยากาศครับผม
แต่ไม่มีช่างแล้วก็ ก็ไปตามช่างมาอีก
อ่า
เอียงเกาะ
อ่า
เอียงเกาะที่แต่งให้เฮาเอาแหมม เอียงเกาะ
ใช่ค่ะ
ไอไอไบเออร์บ่
ไม่เอ่ยเลย
เออ
แล้วมันซื้อร้านเสริมสวยยังไงนะ
แต่ว่าเออ
ทรมานเกษากับเมคอัพหลอกลวง
เออ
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 หลอกลวงแต่งหน้า
นาง ก็สิไปเอานางมานางก็อยู่พุ่นละ
มันไกลอ่ะ
อยู่ห้องอยู่นำเอานางมาไกลอีกย้อนไปย้อนมา
อืม
นางแฮ่งว่าพี่สุว่าซั่นเอิ้นหนูเด้อบ่ได้ไปรับนางดอกอยู่คนละหม้อง
มันอยู่คนละที่นะ อันนี้ทรงผมอะไรครับผม
ทรงผม ร้องเพลงนี่ล่ะค่ะ
ทรงอะไรฮะแก้วหน้าม้าเหรอ แสดงเป็นแก้วหน้าม้าปีนี้สุสายใยเพชรบ้านแพง สุดยอด อืม
ไม่มีกระจกสเปรย์ก็ลืมกระจกก็ลืมโอ้ย
โอ้มันเป็นประจำอยู่แล้วครับคุณสุขครับ
ตายเลย ลืมมันสิเฮ็ดผมทรงไหน
สเปรย์อยู่ไหนสเปรย์อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่ที่ไหนเต็นท์ใช่ไหม
พี่สุปล่อยก็สวยนะ พี่สุไม่ค่อยได้ปล่อยผมเลยค่ะยังดี
เอื้อยจะเอาขึ้น เอาขึ้นมัดข้างหนึ่งขึ้นหน่อยๆเอาลงหน่อยๆพอ
ฉันว่าพี่สุจะ เก็บผมรวบ
อ๋อแมม
ครับ
อ่าไม่ต้องโผล่หน้ามาหรอก
ใช่สิอ๋อที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่ภูผาม่านอ๋อแม่ไม่ได้แต่งตัวฮะเดี๋ยวให้แต่งตัวที่สวยจะถ่ายให้ดูคงไปถ่ายที่งานอ่ะ
ส่วนสูงก็ลืม
เดี๋ยว
เป็นยังลืมเนาะลืมเนาะ
เดี๋ยว เอาแหม่มาหน้ามารอดมันนิดนึงดิให้แฟนคลับ เอฟ ซี ก็เห็นหน่อยหันหน้ามารอดมาอย่างเดียวหน้าหันนี่นี่นี่ตรงนี้เนี่ยเออนี่ครับนางเอกอ้อมแอมครับ โอเคนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี มาด้วยฮะ สุดยอดนะ
ไปไหนไปกัน
ช่วงนี้แหละ
คุณก็จัดการ
โอเค อ้อมแอมอ่ะ โอเค มันก็ไปไหนไปกันอยู่แล้ว งานอ้อมแอมมาสู่สายใยก็ต้องไปด้วย
สิไปนำกันตัว
เออไปด้วยกันนะ
ตรงนั้นมี เอฟ ซี พี่นักคลินทร์น่ะนะ
อ่าเออเอ้ยพี่นักรินเขาสุดยอดนะ
ใช่เวลาหนูไลฟ์สดสู่สายใยมายังหนูก็บอกว่าพี่ถ้าพี่เห็นหนูแสดงว่าก็เห็นต้องเห็นพี่สุ
เออ เออ เออพี่นัก
มาด้วยกันไปด้วยกันหนูว่า
น้องนักรินเขาน่ารักมากเลย
เนี่ย
เออ
เยอะมากมากตลอดเลย
เออแฟนคลับตัวจริงเลยนะสุ พี่นักรินเนี่ย
เพิ่นมาตลอด
เออสุดยอดอยู่นะให้กำลังใจด้วย
ก็จังแล้วเฝ้าหน้า YouTube ตลอดเลย เอ็นดูแก
เออเออเออ
ว่าแต่ขึ้นไหลปุ๊บแล้วมาผู้แรกตลอดเลย
เออ
น่ารักแห้งตัวยงมาก
จ้า
เออ สุดยอดเลยนะ
เพิ่นก็สิถามหาแต่พี่สุเด้ตายแล้วหนู
อืม บรรยากาศวันนี้คงจะเสร็จไวอ่ะเสี่ยอาร์มบอกว่าถ่ายสัก พักนึงก็จบแล้วนะไปงานต่อได้เลยไปหาอะไรกินก่อนเข้างานนะ ฮะ
ได้ค่ะ
นี่ครับก็โอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับเจ็ดนาทีกว่าแล้วความสวยความงามของเอ่อน้องสุ
ป๋ามดรีบลงเลยหนูจะขึ้น
ไอเออแชร์พี่หน่อยไม่เคยแชร์เลยนะ
คลิปต่อ จากเดี๋ยวแชร์
ไม่เคยแชร์เลยเดือนนี้ไม่เคยแชร์สักสักคลิปนึงเลย
ไม่ได้แชร์เลยเดือนนี้
เออไม่ได้แชร์ เลยแต่ไม่เป็นไรน้องว่างตอนไหนก็แชร์ไป
ข่อยว่าอยู่ข่อยคือเฮ็ดผมทรงยาก
แต่ถ้าแต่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 ถ้าไม่จี้น้องน้องเอาแหม่มเขาก็จะลืมนะเขาจะลืมเพราะโอ้โหนางเอกงานยุ่งมากธรรมดา
โอ้แม่ต้องบอกว่าว่าจะขึ้นรถข้อพับโหลด
<laughs> เออหลับสบายหลับสบายโอเคนะขอบคุณน้องแหม่มขอบคุณเจ้านายผมคุณสุสายใยนะที่เข้ามา
เจ้านายว่าซั่นเนาะ
เออก็เจ้านายก็รับใช้เธอไง
ครับ
ทำไงได้
เจ้านาย
ชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอ
เออ
แต่ว่าผมยังไม่ได้รีดนะออมแอม
พูดใหม่ที่อีกครั้งอะไรนะเอาแหม่มพูดใหม่
พี่สุเอาเครื่องรีดมาไหมล่ะ
พูดพูดใหม่ที่พูดเมื่อกี้นะเอาแหม่ม
เอามาแต่มันไม่มีไฟ
นี่เดเสียบนี่
ฮะ
เออ
นี่
ไฟไหน
มันเป็นปลั๊กนี่
เอ้า
ทำงานเพื่อชาติทำดี
ได้เหรอ
ได้
เพื่อเธอ
เอาพี่สุไม่รู้บ่
โอ๊ยตายแล้วรถเจ้าของไม่หมองเฉียวกับว่าหูจัก
ก็
เดี๋ยว
อะไรนะ
มีตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟอะไรนะ
เวลาใช้ฉุกเฉินได้อยู่เราไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอ
ได้ไปเราไม่ได้ใช้ใด
โอ้ มันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่หรอก
ไม่ไม่ได้สังเกตนะเธอเธออย่าพูดอย่างนั้นดิ
<laughs> มันไม่ค่อยรู้ไม่ใช่อะไรหรอก ว่ารถใช้ประโยชน์อะไรได้มากมาย อ่ะมาคลิปลาคลิปหน่อยเร็วเร็วมา เอาเร็วหันหน้ามาคนสวย คุณสุมา มาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามหน่อยเร็ว เจ้านายผมเป็นบางอารมณ์บางครั้งก็ไม่ให้คลิปผมเท่าไหร่อะไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่อ๋อแหมม เอาเร็วมาลาคลิปหน่อยคุณสุครับ แก้วนามาเอาเร็ว <laughs>
ออมแอมลองเสียบอย่าเบิ่งเนี่ยอะ
เสียบได้
เสียบได้
เอาเสียบเบิ่งดู ใส่เบิ่งดู
อ่ะปิดคลิปเร็วเร็วเร็ว
เราติดสตาร์ทเครื่องมันไม่เป็นไรใช่ไหม
บอกฟังได้ยินไหมเนี่ยบอกปิดคลิปหน่อย
ครับ พรุ่งเออพรุ่งนี้มาสั่น
วันนี้
เสียบแล้วพี่สุ
น้องสองห้อง
วันนี้เราไปเจอกันนะครับ
ที่น้องสองห้อง
จ้า
ภูเขียว
ภูเขียว
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ครับผมแล้วก็ไปเขื่อนอุบลรัตน์วันต่อไป
พี่สุหนูเสียบแล้ว
ติดแล้ว
โอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับติดตามป๋ามดหน่อยนะครับ
เลิศนะออมแอม
เอาพี่สุไม่รู้จริงไง
โอเคครับ
ไม่ยังไม่เคย